สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาผสมน้ำหมักเพื่อต้นผักของเรากันครับ ผมจะมีแก้วหนึ่งใบนะครับ เอาไว้ตวงนะครับ แก้วนี้ก็มีตัวบอกปริมาณอยู่แล้วนะครับ ซื้อได้ที่ทุกอย่าง 20 ครับ ลำดับแรกนะครับ ผมก็จะมีน้ำหมักสูตรบำรุงต้นบำรุงใบครับ ใช้ประมาณครึ่งแก้วหรือ 150 มิลลิลิตรนะครับ ลำดับที่ 2 เป็นน้ำหมักปลาสดนะครับ ก็ใช้ประมาณครึ่งแก้วเหมือนกันครับ 150 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ลำดับที่ 3 นะครับ จะเป็นน้ำหมักมูลวัวของเราครับ ที่เราหมักกันไว้นะครับ ใช้ปริมาณเท่ากันครับ ครึ่งแก้ว 150 มิลลิลิตรครับ เมื่อผสมน้ำหมักทั้งหมดเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำเปล่าประมาณ 20 ลิตรนะครับ วิธีนี้กลิ่นน้ำหมักปลาก็จะไม่เหม็นรบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าเราเจือจางด้วยน้ำเปล่าแล้วนะครับ เรามาลดกันเลยครับ สูตรนี้นะครับสามารถลดได้ทุกวันเลยนะครับ หรือว่าจะลดวันเว้นวันสลับกับน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะครับ ตอนนี้ผักของเราก็งามทุกอย่างเลยนะครับ พอเราใช้น้ำสูตรนี้นะครับ ผักก็จะงามยิ่งขึ้นครับ และทำให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ สูตรนี้นะครับสามารถลดได้ ทุกก้าผักเลยนะครับ นี่ก็เป็นก้าผักคะน้ากับก้าผักกวางตุ้งนะครับ เราก็สามารถใช้น้ำหมักสูตรนี้ลดได้เหมือนกันครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ